ติ๊กต็อก ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับผมต้องขอบพระคุณ แฟนรายการนะสองคลิปที่ผ่านมาเนี่ยล้านกว่าผู้ชมแล้วนะครับท่านที่เคารพ แล้วก็รวมๆแล้วมันสามสิบเอ็ดล้านกว่าแล้วนะ เพราะฉะนั้นคะแนนเสียงรายการ ติ๊กต็อก ของเรานี่มันมากกว่าของพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วนะครับ นี่แหละถ้ามีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรงซึ่งผมเอง เสนอมานานแล้วตั้งแต่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนักศึกษาสี่สมัยนะ หลายคนดูถูกดูแคลนเอ้ยสอสอสอบตก มาพูดทำไมไปเชื่อมันทำไมเนี่ยนะมันโง่ สมาชิกสภาผู้แทนนะราษฎรนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่เป็นผู้ที่คุณูปการอย่างยิ่งนะ ขับไล่จอมพลถนอมจอมพลประภาสให้ออกจากประเทศนะผมนี่แหละเป็นคนเสนอยติให้ปิดมหาวิทยาลัยงดการสอบ ไอ้พวกสิบสี่ตุลาเทียมมันไปอ้างกันส่งเดชนะผมเห็นหมดนะใครอยู่ลานโพใครอยู่ข้างหน้าตึกโดมบ้าง โกหกมดเท็จประวัติศาสตร์เขียนเอง ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพถ้าเราเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรงมันไม่ขัดอะไรเลยกับระบบรัฐสภา ก็เพราะว่าทุกวันนี้นายกอบจนายกเทศมนตรี ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็เลือกโดยตรงจากประชาชนโดยวิธีการ Presidential System ไอ้พวกนักกฎหมายปัญญาอ่อนนะมันต้องฟังนักรัฐศาสตร์ นักศึกษาทุนกรมพระยาดำรงราชานุภาพอย่างผม ต้องอวดมันนะครับประเทศไทยนี่ไม่อวดมันชอบแซะ ไอ้องค์กรอิสระนี่แหละเป็นองค์กรที่ผมเศร้าใจมากเพราะว่าผมเป็นคณะกรรมการปฏิรูปการเมืองด้วย ไม่อยากให้มันมีอำนาจมากเกินไปต้องอาศัยศาลยุติธรรมเท่านั้นที่จะพิจารณาสุดท้าย แต่องค์กรอิสระมันเป็นองค์กรโจรละครับท่านที่เคารพนี่ผมนี่พูดมาตั้งนานส่งไปราชเลขาธิการสามครั้ง ห้านายกรัฐมนตรี ดิ้งดูได้อะครับ ไอ้ปปชปปปนี่มันแหล่งรวมการทุจริตถ้าเจ้านายสั่งมันมานะมันอุบาทแม้กระทั่งมันลบคลิป ลบ liquid paper เลยอะจากผิดมันเขียนว่ามีมูลนะที่หายอะครับข้าราชการแล้วบอกว่ามีมูลเพราะฉะนั้นพิธาลิ้มเจริญรัตน์เดียวเอาแล้วเห็นไหมจะเด็ดดินสว่าง ไอ้พวกข้าราชการไดโนเสาร์เต่าล้านปีพวกเนี้ยกินขี้บี้นอนรับแขกแดกเหล้าเข้าบาร์หาผู้หญิงบำเรอมันน่าจะเป็นเอดตายอะครับมันขี้ช่อตอแหลกินเงินเดือนกินบำนาญซ้ำซ้อนทุจริตโดยตรงพิธาต้องระวังมันเอาตาย มันไม่ให้เหลือหรอก